เมืองไทยนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วครับกับคอนเสิร์ต Love ไม่กลัวกลัวไม่ love ครับ มามาทำอะไรที่นี่ครับ
อ้าวพี่ยืนดูบนเวทีก็มาเล่นคอนเสิร์ตสิครับ
ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เคเบิลทีวีไทยทางเลือกใหม่ของคนกรุงเทพ
ออฟป้องกันยุงร้าย อ่อนโยนต่อผิว ไม่เหนอะหนะด้วย ปกป้องสบายผิว ออฟโลชั่นทากันยุง
ขอต้อนรับเข้าสู่ Star Club Sunday ครับสนุกของคนรักดาวอาทิตย์ครับ พี่แก้มครับ พี่แก้มครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า
อุ้ยเลิศมากเลยครับพี่พี่ป๊อปครับอ๋อ
เลิศมาก
หืม
พี่แก้มเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่ป๊อปก็เสร็จแล้วเหรอครับไป
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวสิยังกินไม่หมดเลย
ขอบคุณครับพี่ขอครับพี่
เอาไปเลยเอาไปเลย
อ่า
โอ้โหอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน
ยังกินไม่หมดเลย อืม
เออ
พี่จะปล่อยให้พี่แก้มรอได้ไงพี่แก้มกินเสร็จแล้วพี่ก็ต้องเสร็จเลย
โหพี่ป๊อปอ่ะ
อะไรอ่ะก็
ชายสุภาพบุรุษจะปล่อยให้สุภาพสตรีรอได้อย่างไรครับ
โอเคได้ได้ไม่เถียงละอ่าเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของอัลบั้มหน่อยดีกว่า
ครับผม
นะฮะอัลบั้มที่สองของชีวิตชื่อว่า
ใช่ Baby it's you
และเพลงซิงเกิลแรกเนี่ย Baby It's You เนี่ยได้มีส่วนร่วมอะไรในเพลงนี้บ้างครับ
อ่าเพลงนี้ตอนร้องก็ได้แบบ ad-lib บางอันแก้มก็เป็นคนคิดขึ้นมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วิธีการร้องอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ฮะ
นะเราพูดถึงอัลบั้มขนาดนี้แล้ววันนี้เนี่ยถ้ามาตัวเป็นๆอย่างนี้เนี่ยไม่ฟังสดๆคงจะไม่ได้
ครับ ใช่แก้มนี่ขึ้นชื่อเรื่องการร้องสด
อืม
เมื่อกี้เราวางยาวไว้ด้วยนะ
ถูกต้องเราให้เขากินไอติมเหนียวเหนียวคอไปเรียบร้อยดูซิว่า
ดูสิว่า
ไอติมนี้จะมีผลกับเส้นเสียงของนักร้องขั้นเทพอย่างน้องแก้มเดอะสตาร์ไหม
โอ้ไม่ขนาดนั้นค่ะ
นะฮะลอง sample
นะ
ฟังเลยดีกว่าไหมเอ
ดู โอเค
โอ้โห
อ Baby it's you รู้แล้วเธอคือคนนั้น คนเดียวที่ห่วงใยฉัน คนไกลที่เป็นรักแท้ Baby it's you ขอบคุณนะที่คอยดูแล วันนี้ฉันขอบอกเธอว่าแค่ เธอตอบโจทย์ของใจฉันหมดทุกคำ
โอ้โห
ค่
เพราะมากเพราะ
จากจาก
ะ
มากจริงๆนะครับไม่ได้ผล
ผลงานที่เราวางยาไป ไม่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีผลอะไรเลย
ไม่ได้ผล เออนะฮะฟังเพราะขนาดนี้เนี่ยผมมีเด็กขั้นเทพนำเสนอเหมือนกัน
อ่า อันนี้ขั้นเทพร้องแล้ว
อันนี้ร้องขั้นเทพเป็นผู้ใหญ่ร้องขั้นเทพ
ค่ะ
เด็กคนนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะอายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้น
อืม
ไหนที่บอกนะเจ็ดขวบยังดีดลูกแก้วอยู่เลย
นะฮะ ใช่จริงๆนะฮะน้องแก้มได้รู้จัก
เจ๋งมาก รู้จัก
เป็นไงบ้าง
น้องชายที่ love ของน้องเอง
ได้ข่าวว่าเป็นแม่เลี้ยง
เออ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วใช่
เขาด้วย
แม่เลี้ยง
อายุเป็นแม่ได้แล้ว ไม่ขนาดนั้นไม่ไม่ถึง
จะบ้าเหรอ ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
อืมนั่นแหละก็น้องน่ารักมาก
ครับ
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องมาร์คค่ะก็ไปฟังเลยดีกว่า
น้องมาร์คนะฮะ ซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องมาร์คนะฮะขี้เกียจมองฟ้าไปฟังกันเลยครับ ปิ้งแล้วฮะแล้วก็เดินเที่ยวกันชิลบรรยากาศ
ใครว่าเดินชิมเดินชิม
นะครับ
ค่ะ
ฮะอะไรครับ
อะไรครับผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เดี๋ยว ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ
เดี๋ยว
แวะซื้อแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ยังไม่ถึงสิบเก้าเลยครับพี่เรายังเรายังพูดถึงอัลบั้มไม่ถึงไหนเลย
นี่ระหว่าง ใช่ใช่
อ่าระหว่างเรารอ
ใช่จะบอกว่าซิงเกิลล่าสุดที่พี่ได้ดู เอ็ม วี เนี่ยนะฮะเป็นเอ่อ
ค่ะ
เอ็ม วี ที่ชื่อว่ามหันตภัย
อืม
ได้ข่าวว่าได้ร่วมงานกับพี่นิ่มสีฟ้าด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างรู้สึกไงครับ
เป็นครั้ง เป็นครั้งที่หลาย ๆ ครั้งแล้วที่ได้ร่วมงานกับ
หลายๆครั้งแล้ว
เหรอฮะอ๋อเหรอเหรอเห
พี่นิ่ม
อ๋อ
รอแต่อันนี้คือเป็นการแต่งเพลง
ใช่ค่ะ ก็คือแต่ว่าในอัลบั้มสองก็คือเป็นเพลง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 เดียวเลยที่พี่นิ่มแต่งให้ชื่อเพลงว่ามหันตภัยค่ะ
ครับ อืม
เดี๋ยวคือเป็นมหันตภัยยังไงครับแบบมหันตภัยธรรมชาติเหรอ
อืม
หลายคนฟังชื่อแล้วกลัวมาก
ใช่ใช่
ใช่ไหมมัน
แล้วชอบคิดแบบแซมว่าเฮ้ยมันเป็นมหันตภัยธรรมชาติหรืออย่างนี้หรือเปล่าจริง
ใช่ ซึนามิจิหรือเปล่าอะไร
ๆแล้วอ่ะ
ในเอ็ม
อย่างนี้
วี มีสึนามิมีทอร์นาโดไม่ใช่
มันมัน ไม่มีไม่ไม่ไม่มีแต่ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครใครบางคนหรือใครหลาย
ครับ
ๆ คนที่เขาเจอเหตุการณ์ที่สูญเสียคนรักไปกับมหันตภัยต่าง
มองว่าความรักเป็นการเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
ๆใช่มันแล้วมันสูญสูญเสียไป
ผมฟังแล้วขนลุกเลยครับ
อาจจะเกี่ยวกับเวลาสมมติว่าช่วงญี่ปุ่นโดนสึนามิ
อืม ครับ
อืม
สูญเสียคนรักไปหรือสูญเสียสิ่งมีค่าสำหรับชีวิตไป
ครับ อ๋อ
แต่แต่ว่าสำหรับเพลงนี้เนี่ยเป็นมหันตภัยที่สวยงาม
ครับผม
ค่ะ
อ้าว
โอ้ได้แล้ว
โอ้ได้
เรา
ได้พอดี
แล้วค่
ได้แล้ว
เลย
ขอ
ะ
นะเท่าไหร่ฮะ
บคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อขอบคุณค่ะเฮ้ย
เฮ้ยตังยังไม่ตายเลยพี่
เรามาคุยถึงเรื่องมหันตภัยกันต่อ
ครับผม
นะฮะจากมุมมองความรักที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
ที่บอกว่าเป็นมหานภัยที่สวยงาม
อืม
อืม
ยังไง
คือเนื้อเพลงเพลงนี้เนี่ยพี่นิ่มแต่งออกมาแล้วเราเรารู้สึกว่า พอฟังไปจริงๆแล้วอะโหมันโคตรเศร้าอะ
ครับ
เศร้ามากอุ้ยขอโทษเมียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตัด
เจ๊กเจ๊กอ่ะ
ค่ะ
อืม
คือมันเศร้ามากแล้วมันก็แต่ว่ามันแฝงอะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่างในเพลงนี้ถ้าทุกคนลองฟังดูดีๆเนื้อเพลงเนี่ยมันเหมือนกับว่า เตือนใจเราอะ
ว่า
ว่าถ้าเรา รั้งเขาไว้สักนิดนึงเขาอาจจะไม่ไปก็ได้
โอ้โห ก็คือพอแบบอะไรที่แบบมันผ่านมาแล้วมันพลาดไปแล้ว
ปลาหมึกเช็ดตาได้ไหม
แล้วปลาหมึกเจ็ด
อย่าเลยเสียดายปลาหมึก
นี่
อะไรเนี่ย
มันเผ็ดนะเนี่ย
พี่ป๊อป
ของใคร ของพี่เหรอเนี่ย
เออ
ของพี่นั่นแหละ
ของแซมหรือเปล่าหอยเชลล์อ่ะ
ผมยังไม่ได้กินเลย
ของพี่นั่นแหละ พูดเมื่อกี้กระเด็นตรงนี้เลยอะ
อืม ขอโทษขอโทษ
ผมยังไม่งับเลยพี่
เอากระดาษชู่มาเช็ดให้น้อง เอาละฮะบิว เอ็ม วี มาเยอะขนาดนี้
ครับผมหลังจากที่ดูสึนามิไปแล้ว
นะเออไม่ใช่
มหันตภัยโอ้
มหันตภัยครับ
อ้าวสึนามิไม่ใช่มหันตภัยเหรอครับ
พวกนี้นี่
นะฮะตอนนี้ถ่าย เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
เป็นไงบ้าง
เลิศ
อยากให้คนได้ดูแล้ว
เราอยากให้ดูอย่างเดียวเลยเราบอกอะไรไม่ได้
นะฮะเพราะว่าต้องชมไปไปชมกันเอง
ใช่ค่ะ
ครับผม
ไปชมกันเลยดีกว่าไหม
ว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ยจริงป่ะ
เอาไหม จริงเลย
เพราะฉะนั้นต้องไปดู เอ็ม วี ตัวนี้ดีกว่าค่ะสำหรับเพลงนี้ที่มีชื่อว่ามหันตภัยค่ะ